ราชบุรีไม่อินไทยแลนด์ด้วยนะ
เขาไม่อินไทยแลนด์นะ
อ่า ก็ให้เรียกว่าให้โลกรู้ให้เพื่อนที่อเมริกาก็รู้
เหรอ
ต่อไปครับหมายเลขหนึ่งศูนย์หก
บ่ายสามเวลาเดิม หมดส่ง
ซุปเปอร์เวท <laughs>
เฟรกครับแม่ต้องคึกคืนหน่อยสปอนเซอร์
อ่า
จากเฟรกครับหนึ่งศูนย์หกศุภเวช อชิระกุนทร
ครับ
จากเฟรกครับ
สปอนเซอร์ในรุ่นนี้ครับ Flex Ultimate Performance
เดี๋ยวนี้สุดยอดนะครับทีม service ละเอียดมากก่อนจะเปิดต้องเช็ดยางอนาคตมีล้างรถด้วยนะฮะ
คันนี้เมื่อวานนี้วิ่งอยู่ แปดจุดเก้าสามสาม ครับ แปดจุดเก้าสามสาม
ไม่มีใครเข้าใจหรอก
อืม
สิบโมงตอนนี้สี่โมงอ่ะกี่ชั่วโมงอ่ะหกชั่วโมง
ครับ
ไม่หยุดพูดเลยอ่ะหมดนะแล้วกูก็ต้องคิดหาเรื่องมาพูดเนี่ยคำเดียวเลยใครมีหมอนไหม
<laughs>
เดี๋ยวนอนพูดเลย
คันนี้นี่ Flex ทั้งคันครับ สามารถไปดูผลิตภัณฑ์เขาได้ครับที่บูธ Flex
ทุกชิ้น
ครับผม สร้างขึ้นมาให้ดูครับว่าเป็นอย่างไร โอ
เฮ้ยดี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 เลยล่ะดีเลยล่ะ
้ย แปดจุดเก้า
เฮ้ย
นั่นครับ แปดจุดเก้าหกเก้าครับ
เฮ้ยจิมใช้ได้ว่ะ
แต่ว่าใช้รันแรกครับ แปดจุดเก้าสามสาม
หมดเหมือนกันเราก็จะพูดว่าหมดเรื่อยๆแอร์เย็นตาเริ่มแสบนอนวันละสองสามสี่ชั่วโมงมีคนเดียวที่อึดสุดๆครับ
ครับ อืม
ผู้ดูแลโดยรวมภาพรวมทั้งหมด
ครับ
คุณอภิรักษ์สุทธิชัยรัตนาครับ